นิกามุตอะหนึ่งครั้งอันนี้ในหนังสือบิฮารุลอันวารนี่ผมก็มีข้อมูลนะนิกาหนึ่งครั้งนิกามุตอะหนึ่งครั้งในบิฮารุลอันวารเท่ากับ ได้บุญเท่ากับอิหม่ามฮัสซัน ถ้านิกามุตอะสองครั้งได้บุญเท่ากับอิหม่าม ฮุเซนถ้าสามครั้งได้บุญเท่ากับอิหม่ามอาลีถ้าสี่ครั้งได้บุญเท่ากับนบีมุฮัมมัด นี่ได้บุญเท่ากับนบีมุฮัมมัด หนักมากเลยคือไปถึงกับนบีมุฮัมมัดเลย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم الصلاة والسلام على خير خلق محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته คลิปนี้ที่เราได้ฟังไปแล้วนี่คืออีกหนึ่ง ฟิตนะห์ใส่ร้ายที่กล่าวหาในเรื่อง ของการนิกะห์มุตอะห์ซึ่ง อาจารย์ คนดัง แห่งเมืองสตูล ก็คือ อาจารย์นาววีหลังปูเตะ น่าจะเป็นญาติของชีอะห์ใครบางคน อาจารย์นาววีหลังปูเตะ ซึ่งกล่าวหาว่า ในตำราของชีอะห์ ที่ชื่อว่าบิฮารุนอันวารซึ่งเขียนโดยท่านอัลลามะฮ์มัจลิซีนั้น มีหะดีษ ที่บอกว่าใครก็ตามที่ทำการนิกะห์มุตอะห์หนึ่งครั้ง จะได้เท่ากับตำแหน่งท่านอิหม่ามฮัสซันเอาสองครั้งได้ตำแหน่งเท่ากับตำแหน่งอิหม่ามฮุเซน สามครั้งได้กับเท่ากับตำแหน่งอิหม่ามอาลีอะลัยฮิมุสสลาม สี่ครั้งได้เท่ากับตำแหน่งนบี ซึ่ง เรื่องความประเสริฐฟาฎีละตของการนิกะห์มุตอะห์นั้นชีอะห์ไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว หนึ่งในความเชื่อที่ชัดเจนของชีอะห์นั่นก็คือเราเชื่อว่าการนิกะห์มุตอะห์นั้นเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ฟะมัสตัมตะตุมบิฮิมินฮุนนะฟะอาตูอูจูเราะฮุนนะ สิ่งที่ชัดเจนอุลามะซุนนีก็ยืนยันว่าอายะห์นี้ในซูเราะห์อันนิซา พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอนุมัติให้ทำการนิกะห์มุตอะห์และไม่มีอายะห์ไหน ไม่มีอายะห์ใดที่ว่า ลงมายกเลิกมัน ซึ่งแน่นอนเมื่อเป็นการอนุมัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็จะต้องยกเลิกเองถ้าเกิดพระองค์จะทำการยกเลิกแต่ติดตรงที่ว่าท่านอาจารย์ นาววีหลังปูเตะ ท่านนี้ ทำการโกหกใส่ร้ายว่าในตำราบิฮารุนอันวาร์นั้น มีหะดีษบทนี้ที่กล่าวว่าใครมุตอะห์แล้วจะได้เท่ากับตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ ซึ่งหะดีษโกหกอันนี้ ทำให้หลายคนหงายหลังมาแล้ว แน่นอนถ้าเกิดว่าอ้างบิฮารุนอันวาร์บิฮารุนอันวาร์ก็คือหนังสือหะดีษ ดังนั้นผมจึงอยากให้ท่าน อาจารย์นาววีระบุมาว่า บิฮารุนอันวาร์ เล่มที่เท่าไหร่ หน้าที่เท่าไหร่ หนึ่ง สองให้ระบุสายรายงานมาว่าสายรายงานใครรายงานจากใคร รายงานมาเพราะว่าแน่นอนมันเป็นหะดีษเมื่อเป็นหะดีษก็เมื่ออ้างหนังสือบิฮาร์ก็ต้องยก ว่าเล่มไหนเพราะมันมี100 เล่ม ก็ต้องยกมาว่าเล่มไหนหน้าที่อะไร เสร็จแล้วก็ต้องยกสายรายงานมาด้วยว่าใครเป็นคนรายงานสายรายงานมีกี่คนใครจากใครจากใครจากใครยังไง อันนี้ง่ายๆก็ต้องยกสายรายงานมา แต่คิดว่าท่านไม่สามารถจะทำได้อย่างแน่นอน เพราะว่ามันไม่มีใน หนังสือบิฮารุน อันวัรเล่มไหนแม้แต่เล่มเดียวไม่มี ถ้าหากว่าท่านหามาได้ แน่นอนผมพร้อม จะออกจากการเป็นชีอะห์แล้วไป นับถือวะฮาบีแบบท่าน ผมจะลาออกเลย ยอมให้กับนักเรียนมะดีนะห์อย่างท่านเลยว่าโอ้สุดยอดมาก ฟังให้ดีนะครับพี่น้อง หะดีษที่อาจารย์นาววีกล่าวมาเมื่อตะกี้นี้ไม่มีบันทึกใน หนังสือบิฮารุนอันวาร์ของอัลลามะฮัมมัดกิริซีแม้แต่เล่มไหนก็ไม่มี เอาผมให้มากกว่านั้นอีก จะได้รู้ว่าอาจารย์นาววีโกหกยังไง ให้มากกว่านั้นอีกหนังสือ กุตุบอารบะของชีอะห์หนังสือสำคัญหลักของชีอะห์ ตะฮซีบอิสติฟซอร มันลายะฮุลฟะกีฮ์ อุซูลกาฟี สี่เล่มนี้ ก็ไม่มี บันทึกหะดีษว่าใครมุตอะห์แล้วจะได้ขึ้นเท่ากับตำแหน่งอิหม่ามนั้นอิหม่ามนี้จนกระทั่งถึงนบี ไม่มีด้วยเหมือนกัน ไม่มีด้วย เอาให้มากกว่านั้นอีก เพื่อจะได้มั่นใจว่าอาจารย์นาววีนั้นโกหกมดเท็จตอแหล นั่นก็คือว่า นะถ้าหากว่ามันเป็นหะดีษ ถ้าหากว่าที่กล่าวมานั้นมันเป็นหะดีษจริงเพราะเราอาจารย์นาววีบอกว่ามันอยู่ในหนังสือบิฮารุนอันวาร์ท่านในบิฮารุนอันวาร์ก็คือมันต้องเป็นหะดีษมันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เพราะเป็นหนังสือหะดีษดังนั้นผมยกให้เลยก็ได้ว่า ท่านไปหามาว่า หะดีษที่ท่านกล่าวมานั้นมีอยู่ในตำราหะดีษเล่มไหนของชีอะห์ ซึ่งผมก็ยืนยันว่าไม่มีหะดีษดังกล่าวในตำราหะดีษของชีอะห์แม้แต่เล่มเดียว ไม่มีในตำราหะดีษของชีอะห์แม้แต่เล่มเดียว ถ้าเกิดว่ามีท่านไปเจอหนังสือหะดีษบทเล่มไหนมาก็ได้ถ้ามีเอามาให้ผมดูแล้วผมจะประกาศออกจากชีอะห์เลย <laughs> ง่ายๆเราเล่นกันแบบนี้ อันนี้คือการโกหกมดเท็จ ของท่านอาจารย์นาวบีที่เป็นที่น่าเศร้าว่านักเรียนมาดีนะห์ จบจากนอกจบจากมาดีนะห์เรียนมาเลไปเรียนมาดีนะห์ทำได้แค่การใส่ร้ายชีอะห์ มันไม่สมราคาเลยมันไม่สมราคาเลยว่าอุตส่าห์พ่อแม่ขายวัวขายควายไปเรียนถึงมาดีนะห์กลับมา ทำได้แค่ ตอแหลโกหกใส่ร้ายชีอะห์ ซึ่งมันก็มีสาเหตุว่าทำไมข้อมูลจะออกมาแบบนี้เพราะเขามั่นใจเพราะอาจารย์นบวีมั่นใจในตำราที่อยู่ในมือตนเองว่าประหนึ่งมันเป็นวะฮยูทุกอย่างที่บันทึกในนั้นถูกต้องหมดและนี่คือ สิ่งที่เป็นเหมือนกันกับอาจารย์รุสดีฮุเซนและ นักเรียน มะดีนะห์คนอื่นๆที่โจมตีชีอะห์เพราะว่าเขาไปยึดในตำรา ของอุลามะของเขาที่เข้าใจว่านั่นคือ ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วทั้งๆที่ว่าเขายังไม่ได้ตรวจสอบ ดังนั้น นี่คือคำโกหก แต่ในเรื่องมุตอะห์นั้นแน่นอนเราชัดเจนเราบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ฮาลาลนบีก็ฮาลาลและอุลามะที่ของพี่น้องอะห์ลุสซุนนะห์บางคนก็ทำนิกาห์มุตอะห์นิกาห์มุตอะห์นั้นไม่ใช่การซีนาอย่างที่พวกเขา กล่าวหากัน เพราะการซีนาถ้าเกิดมันเป็นการซีนาจริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ทรงอนุมัติอย่างแน่นอน ซึ่งการนิกาห์มุตอะห์นั้น มันไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเพศสัมพันธ์เสมอไป เอายกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าพ่อของคุณ อาจารย์นาววีพ่อของคุณเป็นอัมพาต ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ คุณต้องไปทำงานและที่บ้านไม่มีใครดูแลท่านจะต้องพลิกตัวให้จะต้องทำความสะอาดจะต้องล้างขี้ล้างเยี่ยวพูดง่ายๆ ท่านต้องหาคนมาดูแลและแน่นอนว่าคนที่มาดูแลผู้ที่เป็นหมอที่เป็นอะไรคือหมอที่เป็น พยาบาลที่เป็นผู้ชายนั้น มีน้อย และก็ความละเอียดละอ่อน สู้พยาบาลที่เป็นผู้หญิงไม่ได้ เมื่อคุณต้องจ้างพยาบาลที่เป็นผู้หญิงมา แน่นอนว่าการจะมาดู การจะมาถูกเนื้อต้องตัวการที่จะมาล้าง ส่วนปกปิดนั้นเป็นสิ่งฮารามอยู่แล้วเขาจะมองไม่ได้ ก็ทำยังไง ให้เขาทำการนิกะห์มุตะ พ่อของคุณที่เป็นอัมพาตถ้าหากว่านิกะห์กับ เด็กพยาบาลสาวอายุ22ปีอายุ20ปี พ่อคุณจะทำอะไรพยาบาลคนนั้นได้ไหม คนเป็นพิการคนเป็นอัมพาตแน่นอนว่า ต่อให้กินยาที่ขายในทีวีช่องดาวเทียมจานดำของพวกคุณสักลังหนึ่งมันก็ไม่ฟื้นแล้วที่บอกว่ามันเป็นยาดีอะไรอะ ตาย10 ปีดีเหมือนเดิมอะไรนั่นน่ะ รับรองมันไม่ฟื้นแล้ว อย่างแน่นอน เอาเมื่อเขาทำการนิกะห์มุตะกับเด็กสาวคนนี้เด็กสาวคนนี้ก็สามารถที่จะถูกเนื้อต้องตัวแล้วก็ล้างอวัยวะสำคัญ ของบิดาคุณได้โดยที่ไม่เป็นบาปไม่เป็นฮาราม ไม่ได้มีความจำเป็นว่าเขาจะต้องมีเพศสัมพันธ์กัน หรือว่าใครที่ไปทำฮัจญ์ไม่มีมะฮรอม ไม่มีผู้ที่เดินทางไปด้วยแต่ว่ามุสตะเตีย ต้องไปทำฮัจญ์และเป็นผู้หญิงมุสตะเตียแล้ว ต้องวาญิบไปทำฮัจญ์แต่ไม่มีใครไปด้วย ก็ทำการ มุตะ กับลูกชายของใครสักคนหนึ่ง เด็กที่ ยังแบเบาะอยู่ก็ได้ หรือว่าเด็กที่ยังไม่บาลิก แล้วก็ไปกับเขา ก็ไม่บาป เพราะว่าอะไรเพราะว่า ผู้ชายฝ่ายนู้นก็เป็นพ่อตา พาพ่อตาพาลูกสะใภ้ไป ทำฮัจญ์ ไม่ได้บาป การนิกะห์มุตอะห์ไม่ได้มีเป้าหมายในเรื่องเพศเพียงอย่างเดียวแต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้ ไม่ฮารามระหว่างการปฏิสัมพันธ์ของผู้หญิงและผู้ชาย ดังนั้นการที่คุณบอกว่าซีนานั้น จึงไม่ใช่เป้าหมาย จึงไม่ใช่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงกับการมุตอะห์เพราะว่ามุตอะห์บางครั้งก็ไม่ได้มีการมีเพศสัมพันธ์แต่อย่างใด อันนี้ก็ไว้เป็น หนึ่งตัวอย่างของการตอแหล วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์